ฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟูแล่มนัดแรกบุกไปเสมอไบรตันมา 1-1 เสมอได้ช่วงทดเจ็บเลยครับ ตัวหลักๆก็พวกซานเดอร์เบิร์กจอชคิงนะครับแฮร์รี่วิลสันอเล็กซ์อีโวบี้ราอูฮิมิเนสนะครับไหนจะมีโรดิโกมูนิสแม่เป็นตัว จิ๊กซอว์นัดที่แล้วด้วยครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้คาบ้านกับอาร์เซนอลมา 0-1 นะครับรูเบนอโมริมก็ยังไม่มีลิซันโดกับมาซาลาอุยนะครับทีนี้ประตูเนี่ยโอนาน่าน่าจะได้กลับมาแล้วนะครับเพราะว่าบายินดีก็พลาดนัดที่แล้ว ตรงกลางบรูโน่คาเซมิโร่แนวรุกก็อาจจะได้เห็น 3 ตัวใหม่พร้อมกันหรือเปล่าครับเอมบูโมคุนย่าแล้วก็เชสโก้นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วแมนยูเอาชนะด้วยสกอร์ 1-0 ทั้งเหย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมแมนยูไนเต็ดบุกมาเป็นต่อนะครับจริงๆฟูลแลมก็ทำให้เห็นในเกมไล่ตามตีเสมอไบรตันครับแต่จริงๆแมนยูวันเจออาร์เซนอลทรงดีนะครับพี่เห็นมองว่าสถิติที่ผ่านมากินฟูลแลมด้วยครับน่าจะผ่านครับกระแสน้ำเลือดไหลแมนยูไนเต็ดจะบุกมาเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์แมนยูนะครับ